โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โรงเรียนสะอาดสมศรีวิทยา โรงเรียนสะอาดสมศรีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต 1 นำโดยนางเบญจมาศ ภูลมุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโจทย์ศิริราชบำรุง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสะอาดสมศรีวิทยา โรงเรียนสะอาดสมศรีวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งหมด 28 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน โรงเรียนสะอาดสมศรีวิทยาได้ดำเนินการโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง ดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง 2. ตรวจสอบข้อมูลรายชื่อเด็กที่หลุดจากระบบจากทางต้นสังกัด 3. ดำเนินการลงพื้นที่ติดตามนักเรียน 4. รายงานผลการติดตามให้ผู้บังคับบัญชาทราบ และรายงานผลไปทางต้นสังกัดต่อไป ผลการติดตาม มีนักเรียนที่หลุดจากระบบจำนวน 6 คน ติดตามได้ครบทั้ง 6 คน และ 5 คนกลับเข้าสู่ระบบ ส่วนอีก 1 คน ไม่กลับเข้าสู่ระบบ เนื่องจากอาศัยและศึกษาอยู่ต่างประเทศ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ